นะครับติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเพตรานฤมิตเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อุทธาตาวินทเตทนัง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้
ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้ครับไปชมภาพการปล่อยจรวดมาร์ค 3 นะครับจากศูนย์อวกาศที่ชื่อสาธิตตะวัน ในเมืองศรีหริโกตาของอินเดียครับเพื่อทำการส่งดาวเทียมสื่อสาร 36 ดวง ขึ้นสู่วงโคจร ตามความร่วมมือข้อตกลงทางการค้า ระหว่างบริษัทวันเว็บของสหราชอาณาจักรกับ New Space India Limited ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของอินเดียนะครับเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ